ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะอยู่กับผมบัตรลับโปรแกรมเมอร์เช่นเดิมเพิ่มเติม กูจะเล่น part สองเนี่ยแหละครับ โอเคนะเข้ามาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่าอยู่ข้างนอกปะโอ้โหยอือหือมาเปิดก็คือแบบ ไม่ได้เอาเช้า มาก็เหมือนเดิม เดี๋ยวรอเช้าก่อนขอตัดคลิป โอเคครับกลับมาต่อกันอีกแล้วนะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคือแบบ เสียงดังเนาะ คือผมไปเนี่ยแบบขัดมาเอาออกไปดิ โอเคเขาเนี่ยก็จะไปตัดไม้ก่อนนะ ไอ้เวเดอร์มึงเงียบได้ไหมเนี่ยกูจะตายแล้วเนี่ยอ๋อ ซึ่งว่าที่แล้วนะที่เราแบบ แบบ เมื่อกี้เสียงผม ที่เพิ่งเสร็จไปเมื่อวานนะ ที่เราแบบ ทำไอ้นี่นะ ทำอะไรนะพวก สร้างบ้านเล็กๆอะนะก็นี้ก็อาจ part นี้ก็อาจจะมีแต่ตัดไม้ อะไรสักอย่างก็แบบ ทำที่ตัดไม้ก่อนแป๊บนึง บอกเลย เครียด อ้าว มึงก็ครับไม้ที่ครับรอรอเตี่ยมึงครับเหรอ เออ ฮะ มันไม่พอ
เอาดาบนี้
พอยื้อยัง ไม่ ไม่
เอาดาบเล็ก
ไม่
ทำไมอ่ะ
สแตนเหรือวะ
ไม่เอาอ่ะ
สแตนหรือว่าอะไรวะ แป๊บนึง
ไม่รู้
สแตนหรืออะไรนั่นไงว่าแล้วสแตน หน้ามันเนาะ
เอาดาบเล็ก
ไม่เอาอย่าเพิ่ง โอเคพันนี้แล้วก็อ้าว ตัดไม้ก่อน อ่ะทุกวันนี้ ผมจะไปสร้างบ้านนะ จาราลิโมเออ ไม่ใช่ของพวกเหล็กพวกเพชรเนาะ แต่พวกหิน พอใจหิน ยิงหาง่ายฮะ ซึ่งหาง่ายแล้ว ยังแบบ
สิบหก
คือมันยัง
พี่ได้สิบหกแล้ว
มันยังนานอีกด้วยเงี้ย อ๋อ ปลูกเลยแล้วกันเนาะ ปลูกแม่งเลยปลูกปลูกไปเถอะ โอเคต่อครับ วันนี้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ เดี๋ยว อะไรมึงมึงเดินมาหน้ากูเหรอ เดินมาหน้ากูไม่ดีเดี๋ยววันนี้ก็ฆ่าทิ้งแม่งเลย
ใช่แล้ว
โอเคเอามาด้วยไป สามสองละ ปลูกต่อนะ
สามสามสี่สามห้าสองหก
ไม่ถึง ตื้อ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 โอ้แอปเปิ้ล อู้ ของกินมาแล้ว เก็บก่อนนะ
อืมผลไม้
คือขนค้าคาย อ๋อเป็นอะไรที่ประหลาดมาก คือขนค้าคาย
คือผลไม้
อ๋อเพราะงั้นขนค้าคาย โอเค เอาต่ออะไรนะ
มันไม่กินอะไรเลยอ่ะพี่
อืมดูหลอดอาหารพี่ดิ
เอา
ยังเต็มอยู่เลย ก่อนแล้วอยู่กับน้องแค่แหนเพิ่มเติมคือตัวความเกี่ยว เกี่ยวความโกนะ
ไม่ไม่ตัดไม้ขาวมัน
ไม้ขาวเก็บไว้เถอะขี้เกียจตัด
มา
ขี้เกียจแกก็พูดบิวเนี่ย
มันไม่มันไม่ตัดของจริง
เก็บไว้ไม้ขาวมันสวยเก็บไว้ก่อน
เอาแต่ไม้เนี้ยสวยดี
อืมไม้นี้ใช้ไว้ก่อน ความอยู่รอด ความอยู่รอดก็เก็บไว้อะ ตอนนี้เจออะไรปลูกมั่ว โอ้อย่าเป่าไหมเดี๋ยวมันเสียงลมก็จะตายหายแล้วแหละ
ผมว่าผมเมื่อยคอจริงๆนะครับ
ไม่คอก็ไป ขี้เกียจพูดอ่ะ ไม่คอก็นวดดิ ที่ตัวนี้นี่รู้เลยครับลงไปนี่มีดันเจียนแน่ อย่าโกงแม่งเลยนะ เขาบอกสิบสี่ก่อนโอ้ยอย่าเที่ยงแล้ว เย้ เฮ้ย ถ้ามันอาหารไม่ลดเลยวะ หรือหรือว่ากูกับหมูพี่ฟูอะ ไอ้เหี้ยน้องปรับแน่เลยสัตว์
ผมก็ไม่รู้อะไรแล้ว
แค่นี้หกสี่พอ โอ้เคิน ขอไม้เออ
ยี่สิบแปด
ยี่แปดก็รอ
ไม่ไม่ไม่เอาดอกทานตะวัน
ไม่เอาเว้ย
ไม่อ่ะ
ขี้เกียจ
ไม่ขี้เกียจอะ
โอเค
ไม่คุณไม่สร้างเตียง
หรือผมหรือหรือเปิดหมดพีฟูวะนั่นไงพีฟูเครียดเลย ถึงว่า monster กูยังไม่เจอเลยเช้าเนี่ย หาแกะก่อน เอาเอาเป็นว่า
ไปดิครับวิ่งดิครับผม
เอาเป็นว่า ก็ช่างมัน
วันนี้วันผมจะหลุดอยู่แล้ว
เรื่องของมึงสิไม่ใช่เรื่องของกู
เอาใหม่นะ
แต่เรื่องของกูคือกูยังหาแกะไม่เจอ
เอา
แล้วกูจะนอนยังไงวะเนี่ย
แล้วจะแล้วไม่ไป
เดี๋ยวก็ใช้เว
หาที่ทั่วหัว
หายอู้เราเลื่อนรถโอ้ my god
กินดีครับจะรออะไรดีครับ
Creeper รู้สึกน่ารัก ไม่อยู่แล้วครับเป็น creeper ผมนี่ซิ่งเลย รับรองอะ เว้ยมาในทิป
คุณคุณคุณดูหลอดของคุณดิ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค โอเค มาจอกันเลย จากตะกี้นี้ที่ผมคัดไปผมนี่รีบๆซิ่ง
ไม่คุณไม่ฝังดับ
ได้แล้วโอ้ my god อ้าวชิบหาย เก็บก่อน อย่าเพิ่งใช้
ครับมาตั้งหลายอันดีครับ
ครับมาทำไมอะฮะ เออผมฮะ โอ้มองตรง black wood ไม่เอาด้วย เอาว่าแต่ fuck wood ได้ไหม
ขาด ขาดขาดไม้ครับผม
โอ้โยโยโย
ลองลอง คุณคุณลองไปสู้กับ creeper เลยครับผม
ผมขออนุญาตนะ เดี๋ยวผมจะทำครับผมขออนุญาตทำกล่องก่อนครับ คือขอเก็บของก่อนนะตอนนี้
นี่ทำยังไงถึงเข้านั้นน่ะ
ตอนนี้นะก็อนุญาตเลย ขอเก็บของก่อน เสียดองเคลียร์ไม่ได้ทำอะไรอีก อะไรอ่ะ อยากทดสอบบ้างเลย ถ้าร้านเพจเหยียบนี่มันจะเปิดกล่องให้กูไหมเนี่ย
ไม่เปิด
ถ้าเปิดก็เฟี้ยว หยุดก่อน นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เดี๋ยว ถ้าไม่ระเบิดชิบหายแล้วเนี่ย Creeper นายเตรียมตายได้ กูจะตายพร้อมมึงเลย
เฮ้
สำหรับพ่อนี่ และอ่า อ๋อตัดต่อเสร็จเรียบร้อย โอเค สำหรับพ่อนี้ หลังจากนี้ครับเราจะมีแต่การลุย คือพวกไปดงเฟดดี้ลุยแม่งอะไม่กลัว
ไหนครับคลิป
โอ้เจอแกะ
พอดีเลยครับ
เออแกะแกะแกะมาหาทุกคน วิ่งตามมันแกะวิ่งช้า ไปไหนขอก้อนดี วิ่งกลับก่อนยังไม่หาย เอ๊ะตัวไหม พูดนึกว่าแกะ กลับก่อนนะ เอาไปพูดเนื้อแกะด้วย
ขนาดนี้นะครับผม
เก็บก่อนนะ
ผมเจ็บนิ้วเพราะโดนผมมีดบาด
ฮะเพราะผมโดนมีดบาดหรือโดนผมมีดบาด โหผมมันเป็นแบบ
ผมโดนมีดบาด
อ๋อผมแบบผมแม่งโคตรคมเลยเนาะฮะ แม่งบาดนิ้วเอ้า แม่งบาดนิ้วคนได้อะโอเคหลังจากนี้จะจะตะลุยเลยนะครับ
มีด มีดนี่ครับผมมีดมีดผมมีคมมากนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ก็อีกสักแป๊บหนึ่งอะพอใกล้มืดก็จะเข้าเลย เอ้ยตัวละครนี้ขี้เกียจยุ่งละกลับแล้วไม่อยู่แล้ว
มีอดอาหารไปตั้งสี่อัน
โอ้ได้ไปสี่หลอดแล้วเนี่ยเหลืออีกก็หลอด ไม่รู้ว่าเขามาแล้วบ๊ายบา
กินอาหารผมนี่
ย เดี๋ยวค่อยเกณฑ์นะครับสำหรับ part นี้ก็เช่นเดิม ไม่มีอะไรมากก็ อืม ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วระวังเอ้ยเออเดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีนะถ้ามาดูแลให้ดีกูด่ามึงแน่ <laughs> ก็ด่ากันสำหรับวันนี้ครับ